มาดูความคืบหน้าในคดี เมื่อวานนี้ที่ไม่ได้ประกันตัวก็คือตะวันกับแฟรงค์ ในคดีป่วนขบวนเสด็จเพราะมีข้อหามหนึ่งหนึ่งหกยุยงปลูกปั่น แล้วก็รวมถึงพรบคอมพิวเตอร์ นอกเหนือจากกรณีผิดกฎหมายจราจรดูหมิ่นเจ้าพนักงาน หรือกรณีที่เป็นกฎหมายที่เดิมมีโทษปรับเนี่ยท่านผู้ชม แต่มันเป็นข้อหาหนักแล้วศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว ที่ได้ประกันตัวก็จะเหมือนกับคนอื่นๆก่อนหน้าก็คือสายน้ำ นพสินตีรยาภิวัฒน์ ถูกออกหมายจับในคดีร่วมกันสนับสนุนการทำลายโบราณสถาน จากกรณีพ่นสีกำแพงพระบรมมหาราชวัง ท่านผู้ชมฮะ สายน้ำเนี่ยได้ประกัน ขณะที่โดนข้อหาสนับสนุน เช่นเดียวกับนักข่าวประชาไทยกับช่างภาพอิสระใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งได้ประกันตัวมาก่อนหน้าในวงเงินคนละ สามหมื่นห้าพัน
ค่ะ
เมื่อวานนี้สายน้ำก็เช่นเดียวกัน จะต่างกันตรงที่ว่ากรณีของ อ่านักข่าวของประชาไทย กับช่างภาพอิสระ ศาลไม่ได้กำเงื่อนไขไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอะไร
ไม่มีเงื่อนไขอื่นนะคะ แต่ว่าของคุณ
แต่กรณีของสายน้ำ
สายน้ำ
หรือนายนพสินเนี่ย
กำหนดเงื่อนไขห้ามทำกิจกรรมในลักษณะนี้ และห้ามก่อความวุ่นวายค่ะ
อ่าห้ามไม่ให้ผู้ต้องหากระทำการลักษณะเดียวกับที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้
หรือเข้าร่วมกิจกรรมใดๆที่อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายกับบ้านเมือง
หรือ อ่านี่ นั่นก็แปลว่ามันต้องตีความคำว่าเข้าร่วมกิจการใดๆกิจกรรมใดๆที่อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง ขณะที่กรณีช่างภาพอิสระ คุณยา เมื่อวานนี้ที่คุยกับเราในคุยนอกจอ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ บริษัท The Space Bar ออกแถลงการชี้แจง กรณีตำรวจ กล่าวโทษดำเนินคดีกับนายณัฐพลหรือคุณยา ช่างภาพซึ่ง The Space Bar ระบุว่า เป็นช่างภาพประจำกองบรรณาธิการ Space Bar ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนทำให้โบราณสถานเสียหาย
ค่ะ
จากการขีดเขียนข้อความ โดยมีแถลงการของบริษัท Space Bar ระบุว่าหนึ่ง
บริษัทให้นายณัฐพล หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวมีกำหนดเวลา ห้า วันก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
อืม
เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงในกรณีที่นายณัฐพลถูกตั้งข้อหาจนนำไปสู่การจับกุมในครั้งนี้
อืม
สอง ในแถลงการของบริษัทต้นสังกัดเนี่ยค่ะระบุว่าเหตุการณ์ที่นำไปสู่การจับกุมนายณัฐพลก็คือการพ่นสีสเปรย์ข้อความบนกำแพงวัดพระแก้ว
อืม
เกิดขึ้น ยี่สิบแปด มีนาหกหก ในครั้งนั้นบริษัทได้ตรวจสอบตามสายงานบังคับบัญชา ปรากฏข้อเท็จจริงว่าบริษัทไม่ได้มีการมอบหมายงานให้นายณัฐพล
อืม
หรือช่างภาพคนใดไปถ่ายภาพเหตุการณ์ดังกล่าว
อืม ครับ
และนายณัฐพลยอมรับว่าไปถ่ายภาพเหตุการณ์นั้นเอง
อืม
บริษัทได้ตักเตือนนายณัฐพลว่าอย่าให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก เพราะวัดพระแก้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนับถือสักการะ การใช้วัดพระแก้วเป็นพื้นที่แสดงออกทางการเมือง เป็นกลยุทธ์ในการสร้างความสนใจ แต่เป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายจิตใจของคนไทย ไม่ควรสนับสนุนเผยแพร่พฤติกรรมเช่นนี้ และข้อสามก็คือบริษัทยืนยันว่าในฐานะสื่อเราเป็นกลางในทางการเมือง ให้กับพื้นที่ให้พื้นที่กับกลุ่มกิจกรรม
อืม
พรรคการเมืองทุกกลุ่มเท่าเทียมกัน
อืม
เราสนับสนุนการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ไม่สนับสนุนอุดมการณ์ทางการเมืองใดๆที่สร้างความแตกแยกในสังคม และไม่อ้างสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนมาปกป้องปกปิดการกระทำที่มีวาระแอบแฝงทางการเมือง
โอ้โห
ด้วยความเคารพเชื่อมั่นในวิชาชีพ บริษัท The Space Bar จำกัด
ซึ่งออกแถลงการณ์ในนามที่ถือว่าเป็นต้นสังกัดของคุณณัฐพลที่เป็นช่างภาพที่ถูกระบุอิสระ
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงทางสเปซบาร์เขาบอกว่าเป็นช่างภาพประจำกองบรรณาธิการของสเปซบาร์และไม่มีการมอบหมายให้นายณัฐพลหรือช่างภาพคนไหนไปถ่ายภาพเหตุการณ์นี้ โดยนายณัฐพลยอมรับว่าไปถ่ายภาพเหตุการณ์นั้นเอง แล้วก็ได้ตักเตือน อย่างที่ว่า